อะไรนะ
เราจะกินข้าวเที่ยงพอดีโอ้มามากินข้าวเที่ยงใช่ไหม
เรากินข้าวเที่ยงแล้วเหรอครับ มากินข้าวเที่ยงครับ
อ่า
คือคันนี้ครับ คือเป็น Richman รุ่น Instinct นี่ครับ
เหยื่อยางกันแก๊ปนะครับ อุ้ยน้าดามโดนแล้ว อุ้ยโดนครับโอ้ย อุ้ยโดนโอ้โห
ได้กินทุกวันเลยใช่ไหมถ้าลงน้ำโขงเนี่ย
สวัสดีครับ โอ้ยสบาย <laughs> ไปด้วยกันเนี่ยโอ้ยโดน มาดิครับมาดิครับโอ้โหใสสวยเลยนะ
ใสสวยเลย สวย
โอ้โหก็มาดิครับ
ไปทั้งคู่
สวยๆ
ดูตัวนี้ของหลิวปีศาจนะครับ
มาดู ฮึบ อ่า
อ่าตัวนี้สี่สิบเอ็ดเซนนะครับผม
เชิบ
สายเข้าหมายช้าปลาตัวเดียว
ทำไม สวัสดีครับท่านดามสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้หลิวปีศาจมาตกปลาช่อน แมตช์ meeting นะครับ วันนี้ก็มาประมาณสิบโมงกว่าๆแล้วนะ
สิบเอ็ดโมงพอดีครับ
จริงเหรอสิบเอ็ดโมงเหรอ โอเค เรามา late วันนี้
เขาจะพักกินข้าวเที่ยงแล้วครับนะหลิว
เอาพี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรนะ
เขาจะกินข้าวเที่ยงแล้วครับ เขาจะกินข้าวเที่ยงพอดีโอ้มามากินข้าวเที่ยงใช่ไหม
เรากินข้าวเที่ยงแล้วเหรอครับ มากินข้าวเที่ยงครับ
อ่าโอเคโอเค
ผมบอกแล้วผมครึ่งชั่วโมงหลังนี่ของผม
เออจัดไป
เป็นไปได้
ของผมล้วนๆ
นี่ผมก็ว่าเดี๋ยวก่อนกลับผมก็ไปตีซะหน่อย
นี่สิบเอ็ดโมงห้านาที
โอเคครับเดี๋ยวเราทานข้าวเที่ยงนะครับเดี๋ยวมาดูรอบบ่ายกันต่อนะครับ
น่ามาอีกแล้วครับพระเอกครับ
อ้าว
มาดูนะครับว่าเข้าไซส์ไหม
ว้าวพระเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
กินไกลจริงนะ
กินไก่ระวังขัน
ผมเป็นจาริวสวัสดีครับ เอาคัน ยู แอลมาตีแบบไซส์เล็กไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวโตเป็นไงได้หรือยัง
เออ
อ่าเดี๋ยวให้
มาวัดปลาให้หนู
อ๋ออ๋อ
หนึ่งสองสามโอเค
เอาขี้เด้อ
ฮะเอาขี้เหรออ๋อเล่นขี้เหรอ
อันนี้เลขขี้
ไม่ได้ขี้ฮะ
ดูครับว่าตัวนี้ของพระเอกนะครับ ออกคู่หรือขี้ครับ ดีตรงนี้ดีตรงนี้ โอ้
เหมือนจะคู่นะ
อืม
เนี่ยวางเริ่มตรงนี้แหละโอเคครับเป็น
เดี๋ยวหัวมันยังไม่ชน
อะไร
โอ้เต็มเต็ม
อ่าตัวนี้คู่นะครับสามสิบแปดเซน
ลุยพี่ลุยนู่น
สามสิบแปดเซน
ไม่เข้าไม่เข้า
คือคันนี้ครับคือเป็น Richman รุ่น Instinct นี่ครับ คือ เป็นคันที่เน้นเต็นท์ เหมาะกับงาน เท็กซัสหรือว่างานเคาะกระพง เต็นท์ไวครับน้ำหนักเบา
ครับผมวันนี้หลิวปีศาจกะว่าจะได้สักกี่ตัวครับ
หกหก
หก
หก
หก หกนี่ กระสอบ
เบียร์ โอ้แล้ว
สวัสดีครับ
เน้นปั่นนะมึงเนี่ย
เปิดกล้องเองด้วย
ให้แกเปิดให้แกเปิดให้
ไม่มีมือเปิดเลย โอ้ย เอา
ยังใหญ่ยังใหญ่ยังใหญ่
เอาแล้วเหรอ
มีไซส์ปากก็เล่าเลย
น้องนัทนะครับ โอ้โหปลาช่อนปลาช่อนไซส์ใหญ่เลย
ลงเลยพี่
แช่เลยแช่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 สวิงไว้เลยครับให้พี่เขาลากเข้าสวิงเอา แช่ไว้เลย
โอ้ยครับผมโอ้โห ครับ ไซส์สวยครับไซส์สวยเฮ้ยหลุดพอดี
ไซส์สวยๆนะครับน้องนัทนะ
ทีเด็ดครับมาโอ้โหมาเด้อพี่น้องอยู่หงอยู่ในหัวคือเก่าละพี่น้อง
มาครับเราเริ่มช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยววันนี้หลิวปีศาจจะ ตกด้วยนี่นะครับ เหยื่อยางกันแก๊ปนะครับ นาดามให้มาใช้นะครับมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับช่วงบ่ายจะเป็นยังไงนะ ไปด้านหลังกันครับ เมื่อกี้มีขึ้นจิบนะเดี๋ยวเราตีเป็นที่เป็นจิบนะ อุ้ยนาดามโดนแล้ว อุ้ยโดนครับโอ้ยโดนแล้วครับมันกัดจริงๆครับ ตีมันที่มันจิบนะครับ ว้าว กัดจริงๆครับปลาช่อนตัวนี้ฮะ
อะไรอ่ะพี่ผมตีตั้งนานแล้วพี่มันเล่นแย่งผมอย่างเงี้ย
มันขึ้นจิบมันขึ้นจิบ
เอาเหรอ
มาครับ
ระวังหลุดระวังหลุด
โอเคสายสวยสวยตึงๆจ้ะ นี่กัดปลายางนะครับ ขโมยปลาน้องก๊อฟนะครับ มันขึ้นอยู่ต่อหน้าเองอ่ะพี่เห็นพี่ก็เลย
ก็ใช่กำลังจะเปลี่ยนเหยื่อเนี่ย
โอเค เดี๋ยวไปชั่งก่อนนะครับมารอบบ่ายนะฮะเริ่มได้ประมาณ สิบนาทีได้นะเราได้แล้วนะแต้มแรกนะครับ โอเค ไป
โอ้ขโมยปลาของใครมาแล้วอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
หรือปีศาจนะครับ ตัวอ้วน ขอถ่ายรูป
ผมบอกแล้วว่ารอบบ่ายมันของผม
อ่าจัดไปขอถ่ายรูปหน่อย
สุดยอดจริงๆอาจารย์
อ่า หนึ่งสองสามนี่ อ่ะ มันก็ดี
พูดเป็นเล่น
คู่นะครับผม สี่สิบสี่เซนนะครับ
นิดเดียวเอง
โอ้เสียงหัวเราะมาเลยครับผม
ชูอะไรเนี่ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับหลิว
มีแต่คนรักนะครับมีแต่คนรักนะครับ
อ้าวเช
ปลาแรงดี
โอเค ขอบคุณครับเอาป้ายเนาะต้องเอาใบได้ไหม
ไม่ไม่ต้องเพราะว่ามันไม่เข้าช่อง
อ๋อไม่เข้าช่องเนาะโอเค
หรือหรือจะให้จดให้ไหมเผื่อแบบ
ไม่ผือไม่ผือ โอเคครับเราไม่ผ่านนะเมื่อกี้เท่าไหร่นะสี่สิบสี่หรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ ไปไปเข้ากระช่างก่อน ค่อยหาตัวใหม่นะ
ใช้ดีไหม ตัวนี้ป่ะ
<laughs> อ่ะตัวนี้ครับตัวนี้
แต่อย่างกันแก๊ป
อ่า
ผมว่าอุดรไม่มี
อ่าฮะ
ภาคอีสานเนี่ยไม่ใช่ไม่มี
เฮ้ยดีเพราะว่ามันสั่นเล็กๆอ่ะ
โอ้ก็นึกว่ามันขึ้นอยู่นี่ก็ยืนเฝ้าอยู่นี่แหม่
อุ้ย
ตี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 
จะไปที่จะไปที่
อะไร เอ้า เนี่ย
ช่วยกันช่วยกัน
อีหยังนี่อีหยังนี่
เบรกพร้อม เตรียมตัวรับแรงกระแทก <laughs> มันขึ้นตรงนี้นี่เมื่อกี้เนี่ย นี่อย่างวะ อุ้ยโดนโอ้โหอุ้ยหลุดโอ้โหกัดสองที ตายแล้ว ฟองขึ้นนะปลาช่อนนะ โอ้โหกัดไม่อยู่นะฮะ
นาลีบอกแล้วมันซ้ำได้เห็นไหม
เออมันกัดซ้ำอ่ะ กัดไม่อยู่นะปลาช่อนนะ
จัดการเลย ตรงนู้นตรงนี้เอาเลยตัวไหนก็ได้
มาดูกันนะมันจะซ้ำไหม โอ้ย เนี่ยกัดอยู่ข้างหน้านะ
พี่เขาเปลี่ยนเหยื่อแล้วเลย
กินว่าอะไรกัดๆนะครับ
มดมดครับมด มดกัดมดกัดไม่มีอะไร
ให้ให้ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลยครับไม่มีอะไรแถวนี้ครับ มดกัดเฉยๆแถวนี้
เหยื่ออะไรอ่ะ
ปลายางครับ
อ๋อ จะกินทุกวันเลยใช่ไหมถ้าลงน้ำโขงเนี่ย
โอ้ยสบาย <laughs> ไปด้วยกันเนี่ยโอ้ยโดน มาดิครับมาดิครับ มาเอาจนได้นะยกนะ ก็มาดิครับ มา ไปยะ ไปละจ้าไปละจ้า ละจ้า ช่วงบ่ายเป็นของผมนะครับ
ถ่ายรูปนิดนึงส่งงานให้หน่อย แก๊ปแก๊ป
โดน ใจเย็นครับใจเย็น
สวย
ครับอ้าวน้องออยโดนนะจ๊ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
โอ้โหไซส์สวยเลยนะ
ไซส์สวยเลยสวย
โอ้โหก็มาดิครับ
ไปทั้งคู่
สวยๆ
เราอยู่ได้ไง
ผมผมควรจะไปแล้วครับ
ไปเดินลากไปเลยโอเคไหม ไป ตามกันไปนะ อ่า น้องออยขึ้นติดๆเลยนะจ๊ะ
น้องออยนะครับน้องออยโดนแล้ว ไอ้สวยนะครับ โดนเตะแน่ครับหลิวปีศาจครับ
ถ่ายไหม ถ่ายไว้ หนึ่งสองสามโอเค
สุดยอดมากเลยอาจารย์ สุดยอดจริง
ๆขอบคุณครับ
สองดวงเลยเนี่ยเต็มเงียบเลยใช้ดีใช่ไหมทางนู้น
ถ่ายให้น้องออยด้วยน้องออยถ่ายถ่ายรูปก่อนก็ได้
วางดีกว่านะผมว่า
หนึ่งสองสามโอเค
ดูปลาตัวนี้นะครับ
มามาดูปลาหลิวปีศาจนะครับ
ของหลิวปีศาจ ผ้าอยู่ไหนวะ
โอ้โหไม่น่าจะมีปัญหาหัวหน้า
ดูตัวนี้นะครับ
จะดันไปไหน
สี่สิบเอ็ดเซนนะครับ
จะดันไปไหน
ส่งบัตรเลยครับผม เราโดนถีบเลยครับ
รอโดนตัวนี้ทีบเลย
เราโดนออยถีบเลยครับ
คุณครับ
โอ้ดูตัวนี้ของออยครับน้องออยก็สวยเหมือนกันครับไซส์ไล่เลี่ยกันครับ
มาดูครับจะโดนทีบไหม
ดูครับ จะเต็มหลังหรือเปล่าครับ
เต็มหลังเลยอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ยสี่สิบสี่
ตายแล้วสี่สิบสี่
ตัวนี้ สี่สิบสี่นะ
สี่สิบสี่เหรอ
อ่าสี่สิบสี่เซนนะครับยังยังยังไม่เข้าช่องนะครับก็เป็นคู่นะครับตัวนี้
มาเป็นคู่เฉยเลย
ใช่
เท่าพี่เลยสี่สิบสี่ตัวแรกอ่ะ ก็เสร็จอย่างนี้แหละ
หัวจิก
อันนี้คือเอา
หัวจิก
เก็บปลาเลยครับ
หัวจิก
อ่าหัวจิกอันเดียวอันเดียว
ว้าว
เหลือคนอื่นบ้าง
ก็ไม่รู้ก็เห็นหัวจิกหัวจิกก็จับเอาจับเอาแหละ
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายหัวจิกนะ
ไปก่อนนะคะ
หรือปีศาจเก็บปลาด้วยครับ
หนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณครับครับผม
ครับ
โอเคได้แล้วนะครับ ได้หัวจิกด้วยนะครับ ตอนนี้คือนำอันดับหนึ่งนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปตกต่อกันครับ
กลัวโง่ๆไม่กิน
เองได้หรือยัง
ยัง
<laughs> ก็โง่เดี๋ยวมันก็กิน
ไม่ผมกลัวไม่โง่ไง
อ๋อ โอ้ตายแล้วไปดีกว่า มาอยู่กับมึงนะ โอ้โห คำพูดคำจา เอาสายหมด
นี่เท่าไหร่ครับที่ใส่อยู่ในรอบ
ศูนย์จุดหก ไงที่อาดามส่งมา ใส่มาสามสิบเมตร
เพื่อ
ก็ตกป่าไอ้กระกระสูบไง สตรีม
ใส่เยอะๆเป็นไรอ่ะ
พบใส่สปูนตื้นไง
อ๋อ
ใส่เยอะก็ตีไม่ได้
มันเป็นสปูนตื้นนะ
ครับ
สปูนลึกก็มี
มีมีครับ อ้าว โอ้เห็นเหยื่อระดามแล้วก็โดด
ไร
ทำไมมันโดดอย่างนั้นน่ะ
จำอยู่แถวนั้นเลย มันต้องอยู่แถวเนี้ย แม่งกัดทีเดียวหายเลยอ่ะ
มันโดดมาทางนี้นี่ผมเห็นแล้วนี่
ที่รักเห็นไหม ไม่เห็นเหรอของเขาที่โดดอ่ะ นู่นน่ะตรงที่บุ๋มบุ๋มน่ะตรงที่อารีตีน่ะที่วองขึ้นน่ะ จำไป เห็นไหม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 เห็นตัวไหม เห็นตัวไหม
ตามมาเหรอ
นี่เห็นไหม ดูดู
ไหนว่า เตะด้วยเหรอ
ยังไม่โดนเตะนะครับนี่
เหลือเวลากี่ชั่วโมงครับ
เอาโดน จะโดนใช่ไหมเรา
โอ้ยอีกประมาณ สองชั่วโมงครับ
โอ้สองชั่วโมงสบาย
เออจริงเหรอเต็มหลังแน่ๆ
โดนแน่
นี่ผมไม่ไม่ตกแล้วอ่ะผมรอรับรางวัลเลยเนี่ย
เออใช่ป่ะ
อ่า
เออเอารอดูรอดู
เอางั้นนะนะดาม
ๆได้ครับ
เรานั่งอยู่นี้แหละ
สร้างชื่อ
อืม
anlure นิดนึงครับ
<laughs> ก็คือนั่งเลย
มา
โอ้สิพี่
ยาวๆ
สิพี่ยังว่ารอดนะ
ยังไม่รอด
เออ
ชิบหายแล้ว
รอดใครรอดรู้ไหม
ได้รางวัลมานี่ดังเลยนะนั่งรอตั้งแต่บ่ายสอง
ไปแล้วเมื่อแล้วบอลอด
ได้แล้วก็มาบ่ายด้วย
รอรับ รอรับรางวัลเลยถ้วยนี่ถือไปตั้งแต่แบบ
บ้าไปแล้ว
พี่โดง
เมื่อแล้วบ่
พี่โดง
ฮะ
ผมถือถ้วยรอเลยเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้
ยังไงยังไงก็มีลุ้นติดที่ที่สองที่สามได้นะฮะ
อาจจะเอ่อมีมี
โดนถีบ
อาจจะมีที่อยู่
โอ้
อ่า
พูดดีๆ
อาจจะ
อาจจะมี
พูดดีๆ
มีช่องเออ
ที่ยืนอาจจะมีที่ยืนอยู่
โอ้ย
เออ
ปลามันอืดก็รู้อยู่ช่วงบ่ายๆอ่ะ
ถ้าประมาณสักบ่ายสามครึ่งนี่รออีกหนึ่งชั่วโมงจะจะเชื่ออยู่รอดู
โอเค
แต่ถ้าขึ้นช่วงนี้นี่
โดนแน่ๆ
สังเกตนะ มันจะกินอีกทีบ่ายสามรอดูนะ
โหหกตัวมาไม่ไม่เตะเราเลยเนาะ
ไม่เตะหกตัวนั่นไง
โอ้แน่นอนจริง
พุ่งหมดเลยอ่ะ พุ่งหมดเลยนะ หกตัวนะดูว่าจะแข็งพอไหม
อ่า ประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราพักแป๊บนึง
โอ้โหเฮีย
แล้วดูก็ดีแล้วดูก็ดี
ในกระเป๋าดำกระเป๋าดำ
ก็ดีกระหงเว้ย
ใบโจใบโจใบจู
อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้
ใบจู ในกระเป๋าดำ
หนึ่งสองสามโอเคเดี๋ยวเรารอรอบัตร
โอ้นึกว่าเหยียบไฟ
หน้า
นะรอบัตร
กะเอาอยู่แล้วเพราะมันชอบกิน
มันสิบเซนวะเนี่ย
นั่นแหละบอกว่าจะเอาสิบเซนขึ้นมา
โอ้โห
หนาวแน่สิบห้าเนี่ย
ปลาปลาเล็กก็มาเตะผมได้ใช่ไหม
สิบ สิบเจ็ดหนาว
สิบเจ็ดหนาวแน่นอน สิบเจ็ดหนาวยี่สิบเมื่อกี้หนาว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นั่นนะครับ ที่หนึ่งปลาเล็กมาดูแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมว่าโดนนะครับ
สิบเจ็ดมีลุ้นครับ
โอ้ยผมมีลุ้นแน่นอนอ่ะตัวนี้
อ่ะ
ที่หนึ่งแล้ว
อ๋อนี่เลย
สิบเจ็ด
เข้าเขตแดงด้วย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเท่ากันนะครับผม
เอา โดนถีบแล้ว
ผมเหยียบเลยใช่ไหม
โดนเหยียบเลยครับอืม
โดนถีบแล้วคือที่หนึ่งแล้ว
เข้าช่องด้วยนะครับตัวนี้
เย้
นาลีโดน
เอาไปเอาไว้เลยกระชังก่อน
เดี๋ยว หันหน่อย แทนที่จะโดนนาลีโดนถีบล่วงนะ
เนี่ยเนี่ยขอบัตรหน่อย
อืม
แทนที่จะโดนแบบใหญ่ๆหน่อยให้สมศักดิ์ศรีหน่อย
อืม ได้
โดนปลาเล็กสุดครับสิบเจ็ดเซน
สิบเจ็ดเซน
ตัวแค่เนี้ยโดนนาลีโดนถีบ
เนี่ยมันชอบกินอย่างนี้แหละ
วาย
แต่ก็ยังมีที่ยืน
เชื่อไหมว่าได้ได้สิบเซน
อ่ะ
นาหลิวยังมีที่ยืนอยู่
ก็มี
เดี๋ยวหาต่อหาต่อ
ตอนนี้ขึ้นทั้งที่หนึ่ง
บอกแล้วให้เอาตรงนี้หน่อย
ใช่แล้วก็นำ
ที่หนึ่งปลาขี้แถมนำที่หนึ่งปลาเล็กด้วย
ปลาปลาเล็ก อ่าปลาสั้นด้วย
ที่หนึ่งปลาสั้นแน่นอนครับตายตัว
สองช่องเลยใช่ ใช่ เพราะว่าตอนนี้
ยินดีด้วยครับ
สิบเจ็ดเท่ากันนะ
ครับ
อ๋อคนคนที่ได้หลังนี่คือได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับขึ้นหลัง
ก็คือเตะเตะคนคนคนขึ้นขึ้นทีหลังก็ต้องถีบถีบคนอันนั้นไปก่อนครับเหมือนเหมือนสวายอ่าคล้ายๆสวาย
ว้า
มาปิดคลิปกัน
อยู่ไม่ได้แล้ว
สี่สิบห้าอะไร
นึกว่าจะนอนรอแล้วนะ
เออเท่ากันเป๊ะเลย เป็น
อย่างน้อยหนูก็เห็นหน้าตาปลาช่อนจังหวัดหนองคายแล้วนะ นี่แล้วก็นี่ผู้ร่วมทริปของเรา
ขอบคุณ
น้าหลิวปีศาจนะคะนี่
สวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้าถิ่นครับที่พาพาดูแลเราทุกอย่าง
<laughs>
ฮะเพราะ
จริงๆเราน่าจะมาช่วงช่วงเที่ยงเนาะ
ใช่
มาตอนบ่ายโมงมาตอนเที่ยงดิก่อนเที่ยง
แล้วเอาปลายางกันแก๊ปเราไปใช้
งานครับ ครับ ก็ได้มาสองแต้มนะครับตอนนี้ก็ยังรังที่สองอยู่เดี๋ยว
มีที่ยืนอยู่
อ่ายังมีช่องอยู่นะครับเดี๋ยวจะ
ยังไงฝากไปด้วยครับ
เหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวผมสู้ต่อฮะ
โอ้สู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
สู้เผื่อด้วย
ครับผม
ส่วนเราก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคนยังไงก็ฝาก ช่อง anlure Fishing ที วี ไว้ด้วยนะคะอย่าลืม
นันดำต้องไปทำภารกิจต่อนะครับเดี๋ยวเรา บ๊ายบายเจอกันครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับครับสวัสดีครับ
นี่ครับ สู้ต่อครับ เหลือเวลา ประมาณ เออชั่วโมงหนึ่งได้นะครับไปสู้ต่อ เรายังติดอันดับสี่อยู่นะครับตอนนี้ ไม่น่ารอดนะครับ ล้างเท้าอยู่ที่อันดับสี่นะตอนนี้นะ อืม เดี๋ยวแข่งขันอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับตอนนี้โอเค มาดูแถวนี้ครับ มาโดนครับ มา มา มาแล้วครับ ไปลุ้นขี้นะ โอ้ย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  ครับปะยางกันแก๊ปนะครับ <laughs> เอาจนได้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวเวลาไม่เยอะนะครับ น่าจะประมาณสามสิบนาทีนะถ้าเกิด ถ้าเกิด เป็นเลขคี่นะครับก็จะมีลุ้นเข้าช่องนะวันนี้นะ ครับผม ฮะ
อีกหนึ่งตัวปลานะครับหลิวปีศาจครับ ถ่ายไหม
แน่นอนจริงๆอาจารย์
ถ่ายก็ได้พี่
อ่ะ ไม่ต้องถ่ายวะ
เพราะแบบอุ้ยขาด
อุ้ยระวังขาดโอ้
ขาดแล้ว
เออ
อุ้ย ขาดหลุดพอดีด้วยเนาะ
เออหลุดพอดีหลุดพอดี
ถ่ายไหมครับ
ไม่ถ่ายครับโอเค
เอาเลย เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับของ ดูตัวนี้ของหลิวปีศาจนะครับ
มาดู ฮึบ อ่า
อ่าตัวนี้สี่สิบเอ็ดเซนนะครับผม สี่สิบเอ็ดเซนนะครับขึ้นนำครับ
จ้าขึ้นนำครับเวลาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ
ไปแล้วเฮีย
เหลืออีกประมาณ
มาเลยครับ
สามสิบแปดนาที
เอาบัตรหน่อย
บัตรบัตรบัตร บัตรบัตรบัตร สามสิบแปดนาที ต้องมีช่องนะวันนี้นะ ขอบคุณครับ จ้า นี่นะครับ อย่างกันเก็บครับ
ตัวนี้สี่สิบสามเซนนะครับ
โอ้ตาย
เสียแมนนะครับ
<laughs> โอ้ย โดนเตะลงมาที่สองนะ โอเค ไปหาหาไม้หาไม้ สี่สิบสามเซนนะครับเราโดนเตะนะ
แจ้งนักกีฬานะครับขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาตรงนะครับผมเหลือเวลาการแข่งขันอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับมา เออเท่าไหร่เท่าไหร่ ต้องลุ้นให้เป็นคู่ครับ
ตัวนี้นะครับสามสิบแปดเซนนะครับ
อ้าวสามสิบแปดเซนยังอยู่ที่สองอยู่นะครับ เวลาก็ลดลงเรื่อยๆครับ โดนโอ้ยหลุด ไอ้ยะ โอ้ย อ่ะ อุ้ยกัดโอ้โห แปดนาทีไม่เต็มนะ มาเราหยอดเราแถวนี้เนาะ
ไม่เชื่อใครผมเชื่อแต่ปีศาจหลิวคนเดียว
ปีศาจหลิวทำไมครับปีศาจหลิว
ผมเห็นกับตาผมแล้ว
ผมเห็นกับตาผมแล้ว
ฝีมือสุดยอด
ฝีมือสุดยอด
ไม่เท่ากับปีศาจหลิวหรอก
แชมป์หอยผมเนี่ย
แต่ถ้าหอยต้องให้น้าตึง คนชอบหอย
แชมป์หอยนี่ โอ้สองไอ้น้องก็ตั้งใจเลยว่ะ
จากรางวัลที่หนึ่งอีหลีตัวเนี่ย จะให้ได้ด้วยเนาะ
ต้องคุยเนี่ยต้องคุยเนี่ย
เอาเวลาถอยหลังนะครับ
นับเวลาถอยหลังครับ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
โอเค
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาการแข่งขันนะครับผม
ไม่มีปลารอนะ
ขอขอบคุณนักกีฬาทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
อย่างน้อยผมก็แชมป์ใหญ่ยาวแล้วครับ
ผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยด้วยนะครับผม
วันนี้นะครับหลิวปีศาจก็ตกด้วย
งานได้ไป
ปลายางนี่กันกันกันแก๊ปนะครับนั่นดำให้มานะครับก็มาลองเทสนะครับวันนี้ใช้ทั้งวันนะครับ มาตกมาแข่งช่วงบ่ายนะ ก็ได้สามแต้มนะครับนี่นะครับฝากไปด้วยนะครับใช้ดีนะ โอเคครับ ไม่ถนัดพี่
ดื่มเบียร์ดีกว่า
ใช่
เดี๋ยวแมตช์หน้าก่อน
ผลตัดสินนะครับอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับรวบรวมมาแล้วนะครับปลาเกมนะครับวันซึ่งวันนี้เราเล่นปลาขี้นะครับมีห้ารางวัลนะครับ ที่หนึ่งนะครับสี่สิบสามเซนนะครับ ขึ้นเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ เบอร์สามสิบนะครับนาเสียบแมนนะครับได้ที่หนึ่งนะครับ ที่สองขึ้นเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับ หลิวปีศาจนะครับเบอร์เก้านะครับผมอันดับสามขึ้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ เบอร์สามสิบครับนาเสียบแมนอันดับสี่นะครับขึ้นเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ เบอร์สิบเก้านาตึงนะครับผม และอันดับสุดท้ายครับอันดับห้านะครับขึ้นเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับนามดนะครับผม รางวัลปลายาวนะครับ มีสามรางวัลนะครับ ที่หนึ่งนะครับห้าสิบสามเซนนะครับ ขึ้นเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ ณตึงนะครับผมมิตรภาพสายตำจอกครับ อันดับสองนะครับห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับ ขึ้นเวลา สิบโมงสามสิบสามนาทีนะครับ นาเสียบแมนนะครับ เบอร์สามสิบครับ อันดับสามนะครับห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ขึ้นเวลา สิบโมงห้าสิบนาทีนะครับ เบอร์สองนะครับนาขวัญชิมหาย fishing team นะครับผม รางวัลปลาสั้นนะครับ มีสามรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับสิบเจ็ดเซนนะครับ ขึ้นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ เบอร์สี่ครับเฮียหนุ่ยครับผม อันดับสองนะครับสิบเจ็ดเซนติเมตรเท่ากันนะครับผม ขึ้นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับนบอลนะครับ ชิมหาย fishing team นะครับ อันดับสาม ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ขึ้นเวลาเที่ยงตรงพอดีนะครับนบอลนะครับ ชิมหาย fishing team นะครับ เดี๋ยวท่านใดที่ เอ่อ รู้ตัวว่าติดรางวัลนะครับผม เดี๋ยวเข้ามา รับเงินรางวัลนะครับ แล้วก็รับถ้วยนะครับผม แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ ขอเชิญนักกีฬาทุกท่านนะครับ ขอถ่ายรูปรูปรวมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม ถ้วย โอเค
เอาไม่ไม่ไม่เนี่ยแปดบวก วันหลง
โอ้ลงยี่ไปไปลงงมงมใหญ่หน่อยไปเฮีย
เจ๊บ้างได้ เนี่ยตายน้ำด้วยเนี่ย
โอเค ครับผม
ดีใจแล้วตายน้ำด้วยเนี่ย
ยอดครับ
และอันดับหนึ่งนะครับเกมคู่ขี้นะครับผม